กลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงที่ในช่วงที่สามค่ะ
ครับ
พูดถึงเรื่องของรอยสักนะคะคือสมัยนี้เนี่ยต้องบอกว่ากลายมาเป็นศิลปะบนเรือนร่างที่เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางแล้วค่ะแต่เชื่อว่ายังมีคนบางกลุ่มนะคะที่อาจจะมีทัศนคติไม่ดีต่อรอยสักนักอาจจะคิดว่ารอยสักเนี่ยเป็นของคู่กับอาชญากรหรือว่ากลุ่มแก๊งพวกอันธพาลทั้งหลายค่ะ
อืมครับ อืม ครับ อืม ครับเรื่องนี้นะครับทางรัฐบาลท้องถิ่นในรัฐนิวเซาท์เวลส์ของออสเตรเลียเนี่ยเขาก็มีทัศนคติเกี่ยวกับการสักเนี่ยในแบบนี้เหมือนกันนะครับก็เลยมีการออกกฎหมายขึ้นมานะครับเป็นการควบคุมร้านสักต่างๆนะครับโดยหวังว่าจะสามารถจัดการกับพวกบรรดาอาชญากรเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับจะเกี่ยวข้องกันยังไงนั้นไปติดตามกันเลยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะ ออสเตรเลียเผชิญกับปัญหาอาชญากรรมมากมายเลย ทั้งฉกชิงวิ่งราว กรรโชกทรัพย์ แล้วก็ทำร้ายร่างกายค่ะ จนรัฐบาลเขาเนี่ยแทบจะควบคุมไม่ได้ ทางรัฐบาลท้องถิ่นของรัฐนิวเซาท์เวลส์ค่ะ ซึ่งเป็นที่อยู่ของสมาชิกแก๊งอันธพาลกว่า สองร้อย คน ก็เลยตัดสินใจแก้ปัญหานี้นะคะ ด้วยการออกกฎหมายให้ทั้งเจ้าของร้านแล้วก็ลูกจ้างในร้านสักทุกแห่งเลย แสดงประวัติอาชญากรรม แล้วก็ประวัติส่วนตัวต่อรัฐบาลทุกคนค่ะ
ครับเหตุผลที่ออกกฎหมายแบบนี้มานะครับไม่ใช่เพราะว่าเหล่าอันธพาลเนี่ยชอบสักแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะว่าในออสเตรเลียบรรดาแก๊งอันธพาลต่างนิยมฟอกเงินผ่านกิจการร้านสักแล้วยังใช้ร้านดังกล่าวเนี่ยเป็นแหล่งซ่องสุมซื้อขายยาเสพติดรวมถึงเป็นสถานที่รวบตัวของเอ่อรวมตัวนะครับของสมาชิกไปด้วยในตัวเลยนะครับ
ค่ะเมื่อออกกฎแบบนี้ค่ะ ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากมายเลย ว่ารัฐบาลมีอคติต่อเรื่องของการสักมากเกินไป จริงอยู่ค่ะ ที่อาจจะมีการเปิดร้านสักบังหน้า แต่ก็มีอีกจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่เปิดให้บริการอย่างสุจริต เพื่อผู้ที่ชื่นชอบรอยสักทั่วไป ซึ่งชาวออสเตรเลียที่คลั่งไคล้รอยสักเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆด้วย สังเกตได้จากงานจัดแสดงรอยสักของประเทศเขาค่ะ มีผู้คนให้ความสนใจเข้าร่วมเทศกาลล้นหลามเลยค่ะ
ครับในส่วนของเจ้าของร้านสักนะครับเกือบจะทุกเจ้าเลยนะครับก็ว่าได้บอกว่าการใช้กฎหมายแบบนี้เนี่ยจะเป็นการกระตุ้นให้ชาวออสเตรเลียมีทัศนคติที่ไม่ดีนะครับเกี่ยวกับรอยสักแล้วก็อาจจะเข้าใจผิดว่าที่ไหนที่มีรอยสักจะต้องมีอาชญากรรมเกิดขึ้นซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อทุต่อผู้ที่ประกอบอาชีพช่างสักอย่างแน่นอนครับ
อืม อืม ค่ะ ก็ถ้าพูดถึงมองในหลายๆมุมนะคะ ก็น่าเห็นใจคนที่ประกอบอาชีพนี้ด้วยอย่างสุจริตค่ะ
ครับ อืมครับ
แล้วก็ในออสเตรเลียค่ะ ในรัฐควีนสแลนด์เนี่ยก็เพิ่งประกาศกฎหมายไปเช่นเดียวกัน คือห้ามไม่ให้สมาชิกแก๊งซิ่งหรือว่าอะไรก็ตาม
อื
เป็นเจ้าของหรือว่าเป็นลูกจ้างในร้านสักเด็ดขาดเลยค่ะ
มครับ อืมครับคือการมีรอยสักเนี่ยถือว่าเป็นเหมือนกับแสดงความเป็นนักเลงนะครับเมื่อสักประมาณสักห้าหกสิบปีก่อนแต่เดี๋ยวนี้ก็ทุกอย่างมันก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับดารงดารานี่สักกันใหญ่เลยนะครับนกคู่กันบ้างอะไรกันบ้างนะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม อ่ะติดตามกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะพูดถึงขนมอย่างคุกกี้โอริโอค่ะแน่นอนค่ะว่าทั่วผู้คนทั่วโลกเนี่ยชื่นชอบ
ครับ อืมครับ
แล้วก็น่าจะติดใจรสชาติอร่อยกันทั่วหน้าเลยซึ่งหลายคนนะคะอาจจะสงสัยเหมือนกันว่า
อืม ครับผม
เอ๊ะทานทีไรเนี่ยอยากทานต่อเนื่องทุกที เรียกได้ว่าทานแล้วหยุดไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ ครับ แล้วตอนนี้นะครับมีคำตอบจากนักวิจัยชาวอเมริกันแล้วนะครับ เขาบอกว่าการรับประทานโอริโอในปริมาณมากๆ แล้วก็ติดกันบ่อยๆเนี่ยอาจจะเสพติดได้นะครับ
อืม ค่ะ
ถึงขั้นเสพติดแบบโคเคนเลยก็ว่าได้นะครับ
อืม
ไปติดตามรายละเอียดกันเลยครับ
โอริโอค่ะจัดว่าเป็นของหวานที่ถ้าเริ่มได้ทานแล้วแทบจะหยุดไม่ได้เลย ล่าสุดค่ะแพทย์ในสหรัฐเนี่ยก็เลยทำการศึกษา
Uh, anniversary, and they made a special anniversary cookie.
เกี่ยว กับเรื่องของการ บริโภคโอริโอใน สัตว์ทดลองค่ะ
It uh, has
และพบ ว่าผลลัพธ์
Oreo one hundred on it, and it actually tastes
น่าสนใจมากๆนั่นก็
ครับ
like a birthday cake, but there's only four in my pile
คือสัตว์ เหล่านี้นะคะที่เป็นตัว ทดลอง เสพติดโอริโอราวกับ
hundred.
ว่าเป็นสารเสพติด
So I'm gonna celebrate by
ประเภทร้ายแรงเลยค่ะ
trying to eat a hundred Oreos
ครับนักประสาทวิทยาจากมหาวิทยาลัย
in less than ten minutes, because I've heard someone on the radio do it.
คอนเนคติกัตนะครับเปิด
So I'm gonna see how long it takes me
เผยผลการ ทดลองว่าการรับประทานโอริโอส่งผลต่อ
to eat one hundred Oreos. I'll probably speed this up in the, in the editing.
เซลล์ประสาทแล้วก็ระบบประสาทส่วนกลาง
But here we go.
ได้ไม่ต่างจากฤทธิ์
I'm going to hit my start button
ของสิ่งเสพติดร้ายแรงเลย
and
อืม
นะครับ อย่างเช่นโคเคนที่
ready and go.
ทำให้ผู้เสพเนี่ยรู้สึกว่ามีความสุข แล้วก็มีพลังงานในการทำงานในช่วงระยะเวลาสั้นๆด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ โดยทีมวิจัยกลุ่มนี้ค่ะ ได้เริ่มศึกษาด้วยการให้หนูนะคะทดลองกินโอริโอเพื่อที่จะสังเกตปฏิกิริยาของมันค่ะ
This is gonna be harder than I think.
ซึ่งพวกเขาค่ะพบว่าหนูทดลองเหล่านี้มีอาการคล้ายคลึงกับหนูที่ได้รับสารโคเคน แล้วก็พวกมันเนี่ยจะวนเวียนอยู่ในพื้นที่ที่มีโอริโอเท่านั้นค่ะ
ครับ อืมผลการวิจัยยังสอดคล้องกับ สมมุติฐานที่ว่าอาหารไขมัน
Feed them to rats, then things get interesting.
สูงแล้วก็มีน้ำตาลสูงเนี่ยจะกระตุ้น
That's what researchers at Connecticut College did,
สมองในลักษณะเดียวกับ ยาเสพติดดังนั้นผู้ที่ชอบรับประทาน
and they found that when eating Oreos, the pleasure centers in the limbic brains
อาหารประเภทนี้จะต้องระวัง มากขึ้นเป็น
lit up as much or even more than on cocaine.
พิเศษเพราะนอกจากจะได้พลังงานสูงแล้วนะ ครับยังอาจ
And yes, by the way,
อืม
จะเสพติดได้โดยไม่รู้ตัวอีกด้วย
cocaine.
ครับ
Now, to be clear, this study has not been peer-reviewed or published.
ค่ะ ซึ่ง เจ้าหน้าที่ทีม วิจัยคนหนึ่งนะคะ บอกว่าตั้งแต่ได้ทำการ ทดลองนี้ค่ะ
And as Nabisco, the maker of Oreos, said today, quote,
ก็ ไม่กล้าทานโอริโอจำนวน มากๆอีกเลย
while it may seem simple to bucket foods as good or bad, the reality is that foods are complex, and encouraging people to enjoy a balanced diet
พร้อมกับเตือนผู้ บริโภคด้วยค่ะ ให้หันมาควบคุม ปริมาณของอาหารหรือว่า ของหวาน ประเภทนี้มากขึ้น ไม่เช่นนั้นอาจมีน้ำ หนักตัวเกิน
paired with physical activity is most important.
มาตรฐานอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะเป็นที่มา
อืม ครับ
Too many experts say the way to fight obesity is
ของ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆด้วยค่ะ
ครับ
more exercise, more fruits and vegetables.
อืมถ้าเป็นแบบนี้จริงๆผมว่าไม่ใช่เฉพาะโอริโอแล้วนะครับขนม
อืม ค่ะ
<coughs> ขออภัยครับขนมหวานอย่างอื่นเนี่ยที่มีน้ำตาลสูงๆเยอะๆไขมันมากๆเนี่ยก็อาจจะเสพติดได้เหมือนกัน
อือหือ อือฮึค่ะแต่ส่วนหนึ่งนะคะเรื่องของที่เขาบอกว่าทานแล้วหยุดไม่ได้อยากทานให้หมดเนี่ย
นะครับ ครับ
ส่วนหนึ่งยังเชื่อว่าน่าจะเป็นความอยากส่วนตัวเสียมากกว่าคือบางคนก็อาจจะทานเล็กๆน้อยๆหยุดได้แต่ว่าถ้าอารมณ์อยากทานณตอนนั้นมีกี่ห่อก็ทานหมดได้เหมือนกันค่ะ
อืมครับ อืม อืมครับก็เลยมีหุ่นอย่างที่เห็นนี่นะครับ <laughs> เอาละครับปิดท้ายวันนี้นะครับเราจะไปดูบรรยากาศการฉลองเทศกาลฮาโลวีนจริงๆแล้วยังมาไม่ถึงนะครับต้องรอจนปลายเดือนแต่ที่ศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์นะครับศูนย์อนุรักษ์
ค่ะ อืม
สัตว์เอ่อเสือ
ค่ะ
ในเมืองแทมปามลรัฐฟลอริดาของสหรัฐเนี่ยเขามีการฉลองให้กับเสือแล้วนะครับในศูนย์แห่งนี้เสือบางตัวเนี่ยจะได้ฟักทองนะครับหรือว่า jack-o'-lantern เนี่ยยัดไส้ไก่มาไม่ใช่ขนมหวานนะครับส่วนเสือบางตัวก็จะได้เป็นของเล่นที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลฮาโลวีนนะครับ
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ ก็ไปชมภาพน่ารักน่ารักอย่างนี้กันเลยค่ะ และนี่ก็คือเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมติดตามรายการได้ทุกวันค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป รีรันช่วงกลางคืนค่ะ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที รวมถึงรับชมได้นะคะ ย้อนหลังผ่านเว็บไซต์ YouTube รวมถึงในแฟนเพจของเราค่ะ เกาะกระแสโลก Media News Channel เข้าไปกดไลค์นะคะ เพื่อที่จะรับชมข่าวต่างประเทศสดๆพร้อมกันได้ทุกวันเลยค่ะแล้วก็พูดคุยกับรายการของเราผ่านแฟนเพจมาได้ด้วยค่ะ
ครับผม
วันนี้นะคะ ดิฉันชื่นจิตคุณอิทธิเดชและทีมงานทุกคนขอบพระคุณในการติดตาม พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ